คิดไปเห็นคำลอนคำลอน คมเขียน ซอยแม่แน่โอ้ย เจ็บปวดเหลือเกิน
คำล้นเท้า เดินทางมากะลาเมื่อย ยังบ่ทันฮอดบ้านสถานที่อยู่เฮือน
โอ้ยไก่เติมนี่ล่ะเอ้ยเงี้ยเท่า
เอาต้นเขื่อนลัดป่าสาขา ย้อนเคยมาตั้งแต่เด็กทองเที่ยวแต่เขากี่ หูได้ยินเสียงเบาคือคนเอิ่นในซอย ไอ้แบ๊ก ไอ้แบ๊ก อีเบกกี้
ไม่อย่างละ
ข่อยคือจังได้ยินเสียงคนเอิ่นในซอยแต่ไอ้แบ๊ก
คมเขีย
เสียงอยู่ใส่
เอ้า เสียงคนอีหลีตัว
อุ้ย
เจ้าพอได้ยินบ่เนี่ย
เมื่อกี้
อุ้ยแมนอีหลี
มาไปลูกละ
ฮะ
ตัวละ
เอ้า
เออ
เสียงอยู่ทางพูดละ
ข่อยว่ามันอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวอย่าไปเบิ้ง
มันเปิดมาปล่อยหมาปล่อยแมวไว้ตีลาไปเบิ่งในเปียง
คักๆไปเบิ่งกันน่ะว่าแม่นมีคนเอิ่นให้เฮาซอยบ่เนี่ยอีแม็ก
ผู้ใดว่าซอยแน่ซอยแน่
คมเขียน
นี่มึงหาเบิ่งคุ้มมึงหาเบิ่งคุ้มบักเล็บแมวได้ละ
จาก
ห่วย
ผู้ใดว่ากิน
เอาน้ำมาให้แม่กินเถอะลูก
บ่เห็น
ว้าย
คมเขียนมีไผอยู่
ไอ้แม่
ห่วย
ทางนี้บ่
คนตัวนี้คนคนคน
คนอีหลี
ผู้ใดละเบิ้งก็น่ะ
เฮ้อ
ผู้ใดไอ้แม่ เอาคือเป็นสีคุณคุณ ว้าย
แม่เอ้า
ไม่ใช่อภรตัวนั้น
คมเกียร
มายังอ่ำพ่อนี่ดิ
คมเกียร
ว้าย ขับรถไม่ใช่อภร
คมเกียรบ่ลูกหล่ะ
ขับรถ ไม่ใช่อภร
อีแม่เข้า
อีหยังก่อน
ไม่ใช่อภร
อีแม่เข้า มึงไปบังเข้าเนี่ย
เสียงเสียงอีแม่ข่อยติ
ยักเมียนมาเมียนไปเบิ้งในมึงกระไดเยี่ยกระจื้อบ่ครับ
แม่ โอ้ แม่
อุ้ยแม่
แม่
ค่ะแม่ค่ะค่ะ
แม่
คมเกียร
ไม่ใช่อภรอี
คมเกียรบ่ลูกหล่ะ
แม่
คมเกียรคมเกียรบ่ลูก
กินจะได้แม่นี่ก็ได้
ผมขับรถดิแม่ แม่
เอา
เจ้าก็ตกอยู่ในสภาพแบบนี้
คำลน
เจ้ามาอยู่อย่างนี้
แม่ตาเจ้าไปอย่างแม่
ไม่นานมา
ตาเจ้าไปอย่างแม่
เอาเราคือเศร้านา
ผู้ใดเห็นเจ้าแม่
เอาเราตาบอดตัวนี้
มันเกิดอะไรขึ้นแม่
อุ้ยแล้วบ่เห็นหูล่ะ
แม่บอกสู้ผมฟังนี่แม่ มันเกิดอะไรขึ้น
เอาเป็นอย่างคือสิห้ากินข้าวบ่
เอา แล้วคือหาคือทนละว่ามันแม่นเรากินแนวบ่ดีตีละ
คมเกียรเอาแม่ไปปัวเถอะลูกหลา มาหอดกลางป่ากลางทางแม่ก็เลยหิวข้าวเนี่ยแม่กำลังกินข้าวแล้วก็หิวน้ำคมเกียรไปเอาน้ำอยู่ลูก
เอา
ใส่เข่า
บักว่าเกีย
แม่
นี่เด้ข้าวแม่
เขาอยู่ใส่แม่
ใส่
นี่เด้
เป็นหอยอย่างนั้นนี่
นี่เด้ห่อข้าว
มันซองอย่างนี้เลย
เข่า
แม่ แม่ มันอย่าเบื่อหนูนี่เนี่ยแม่
ว้าย
แม่พูดเองเจ้ากินแม่
เจ้ากินยาเมียหนูมาแย่พร
แม่ แม่
เอามาแย่
บัก บักความกินเห็นติแม่
ยายาฆ่าหนูตัวนี้
ตายตาย
คมเกียร
เอา
แม่
ว้าย
ไอ้เกี้ยเกี้
น้ำอยุ่ใส่ล่ะ
บ่น่า
ไปหา
ไอ้แม็กไปหาน้ำให้
เสียกับแม่จังสิเลย
ตายละ
แม่ก่อยแม่แม็ก
จะไปหาไข่เป็ดใช่ไหมแล้วกินน้ำบาดนี่เนาะจะกี่ห้าออกเนาะ
เออ
ตายตาย
น้ำอยุ่ใส่ละบัด
ฟังแต่ลูกแม่สิเรา
โอ้ย
ทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟังแต่ลูกหลาน
ว่ามีน้ำมาจากขวดไม่ได้พิซซ่า
มันเกิดอะไรขึ้นแม่
นี่เลยพิซซ่ามาฝากเรา
ผมมาอยู่
นี่ในบ้านนี้
โอ้ยลูกแม่เออ เออเออ แม่ได้ฟังคำว่า ว่าเขาเอายาเบียใส่
แมน ยาเบียหนูค้างคักล่ะ
อ้าวไข่ก็บ่มีบาทนี่กูหาซื้อใส่ก็บ่มี
แม่ แม่หายใจเขาเลิกๆได้แม่
เราก็กินเตียให้เจ้ากิน
กินลงไปห่อทองบ่มีหูว่าเรื่องเล่า คำล้นเลย ฟังดาแม่สิเบา บันทายก่อนตอนสิจบ
ผมอยู่นี่แล้วแม่
แม่ขอวิ่งบนน้อง อย่าได้เสีย สร้าง น้อง
ผมให้สัญญาแม่
โอ้โอ้
ผมให้สัญญาแม่ ผมถือบนสร้างน้องแม่
มันลวงเอามันดาไทย ว่าสิไปปัวเป่า
มันเหตุกับ
เตรียมหัวเข่าและน้ำแนวกินพร้อมบาอย่างดี พอแต่มาหอดนี้บ่หูที่ว่าทางไป คมจิตชายก็นี้หาย แม่เอิ้นหาบ่อินโจ
มันเหตุกับเจ้าได้ยังไงแม่
แสนสิคอยคอยแล้ว เอิ้นหาใส่กะเป็นเป่า เตรียมหัวข้าวและน้ำแนวกินพร้อมว่าอย่างดี ลูกแม่เอ้ยให้เจ้าหยาบขมาพี่
แม่
ยับไปหาเราในละ
ผมอยู่นี่แหละแม่
มันดาสิขอสั่ง
ตาเราก็เห็น
แม่
อีโตนแล้วเนี่ยเจ้าจิตจ้างหยังอีแม่จะจิว่าหยัง
ขันหากแม่บ่ยืนน้ำ
แม่
เจ้าสิสันนายลูก
เจ้าจะบอกไปตัวเลยแม่
บอกไปทั่วแล้วเถอะอีแม่เอ้ย
แม่ขอลองให้คอยใจ โอ้ย แม่ละโอ้
แม่
อันนี้แม่
แม่ แม่ แม่ใจยกไป
ว้าย
โอ้ยเอาเราไปหา
อย่างได้แม่
เอาเราไป
หมอ
หายใจเลยเหรอแม่ไอ้แม่
หาหมอ ยกเราไปหาหมอ
มาแม่คอยไปหาหมอไอ้แม่กันแล้ว
ลาเว้ย
ไปไปไป
ตายตายบัดเนี่ยอีแม่กูบัดเนี่ย
แม่
ปวดไปโรงพยาบาล
ไปละเอาเราไปเอาเราไป
เป็นจังสั้น